สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำ การ ไดคัตนะครับ แล้วก็รีทัชภาพสำหรับ นำไปใช้ในการออกแบบแบนเนอร์นะครับ ก็จะใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ แล้วก็ Adobe Illustrator นะครับ มาประกอบสำหรับจัดวาง Artwork นะครับ แต่หลักๆเราก็จะแนะนำการไดคัต แล้วก็รีทัชภาพนะครับสำหรับนำไปใช้ งานนะครับ ก็ ทำการ เปิดโปรแกรม Photoshop นะครับ แล้วก็ Illustrator ควบคู่กันนะครับ ก็ เราจะเริ่มทำการ เปิดภาพนะครับ ที่จัดเตรียมไว้นะครับ ก็ จะมีเป็นภาพของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ตัวนี้จะทำเป็นตัว พระราชดำรัสนะครับ แล้วก็จะหาภาพที่เป็นไฟล์ใหญ่ ๆ นะครับ ก็เซฟมาจาก Google นะครับ ก็ เซฟไว้นะครับ สิ่งที่ต้องการคือเราต้องการที่จะให้ background นะครับ มีขนาด กว้างขึ้นนะครับ เราก็ ทำการ จะเห็นว่าพื้น background ด้านหลังนะครับ จะมีสีเทาๆนะครับ เราก็ ทำการ ใช้ ตัว Eyedropper นะครับ ทำการ เลือกสีนะครับ background นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นพื้นด้านหลังนะครับ คลิกตรงลูกศรนะครับ เมื่อได้ต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการขยายภาพนะครับ ให้ไปที่ Image แล้วก็ Canvas Size นะครับ จากนั้นก็ทำการขยาย นะครับ ขนาดขึ้นมานะครับ ก็ตั้งเป็น 4,500 นะครับ ก็ 2 เท่ากว่านะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ภาพที่เราได้มานะครับก็จะมี กรอบให้เหลืออยู่นะครับ วิธีปรับแก้นะครับ เราก็ทำการ ไปที่ เครื่องมือ Eraser Tool นะครับยางลบนะครับ เราก็ทำการตั้งค่านะครับ เลื่อนปรับค่าตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ ในการย่อขยายตัวขนาด ยางลบนะครับ ให้ไปจะเป็นตัวคีย์บอร์ดบอใบไม้นะครับสำหรับลบแล้วก็ลอลิงสำหรับขยายนะครับ ทำการซูม Control Space Bar ซูม ซูมเอานะครับ ก็ทำการลบภาพนะครับ จะเห็นว่า ภาพก็จะค่อยๆเฟดไปนะครับ ด้านนะครับเราก็ ลบแต่พื้นด้านบนนะครับส่วนภาพข้างล่างเราก็ ไม่ต้องลบนะครับ เพื่อเกลี่ยให้เสมอเพราะว่าเราจะ ใช้เป็น ตัวไดคัตภาพเป็นวงรีนะครับ ก็ ให้ไปที่Rectangular Marquee นะครับไปที่ตัว Ellipse นะครับ Elliptical Marquee นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เวลาลากก็ลากจากซ้ายไปขวานะครับให้สเกล ที่เราต้องการคือตัวมุมนะครับภาพด้านนี้กับด้านนี้นะครับเราก็ ทำการคลิกลากนะครับ ให้ตรงนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับจากนั้นก็ ตีโค้งนะครับวัดขึ้นมานะครับว่าเราต้องการโค้งเท่าไหร่นะครับ ก็กะระยะให้ได้อย่างที่ต้องการนะครับ เราก็ทำการเลื่อนนะครับ ค่อยๆปรับดูนะครับ ตามต้องการนะครับแต่ถ้าไม่ได้เราก็คลิกลากใหม่นะครับ ค่อยๆเลื่อนปรับนะครับ จากนั้นก็ค่อยดูสเกลต่างๆนะครับ พอได้เสร็จนะครับเราก็ค่อยปรับเลื่อน ติดนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ คลิกเครื่องมือใหม่นะครับไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็ทำการกดชิปนะครับ แล้วก็ลากระดับนะครับ ลากขึ้นมานะครับ แล้วก็ นะครับเขาก็จะเพิ่มขนาดให้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ ตัว background นะครับ double click นะครับ เขาก็จะเป็น layer 0ให้นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นรามานาย นะครับ นะครับจากนั้นก็ให้ไปที่ select นะครับ ไปที่ invert นะครับ จากนั้นก็ทำการ กดปุ่ม delete นะครับ คลิก layer นะครับกดปุ่ม delete นะครับ เมื่อเราได้ตัวภาพที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ ทำการ คลิกใหม่อีกรอบนะครับแต่ว่า ตรงนี้เราก็ คลิกลากนะครับในส่วน เฉพาะด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ คลิกตรง Move to นะครับ ไปที่ Select เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Subject นะครับ โอเคนะครับ ปรากฏว่า เส้นที่เขาเลือกนะครับ ไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ เราก็ ต้องปรับแก้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า เส้นที่เลือกโอเคแล้วนะครับ เราก็ คลิกตรงเครื่องมือนะครับ ตัว Rectangular Marquee นะครับ กดชิปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลิกลากผ่านนะครับ เราก็จะได้ในส่วน ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ เขายังเลือกเราก็สามารถคลิกทับนะครับ กดชิปคลิกทับลากเขาก็เกิดขึ้นมาได้ นะครับก็เราจะเห็นว่า ในส่วนที่เราเลือกค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับ ถ้าเกิดตัวที่ เขา ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ เราก็ไปที่ตัว Polygonal Lasso Tool นะครับ ตัวนี้จะมี 2 ตัวนะครับ เราก็ไปตัวข้างล่างนะครับ จากนั้นก็ทำการกดชิปนะครับ เราก็คลิกลากนะครับ เลื่อน นะครับ กดตามจุดต่างๆ ลากขึ้นมานะครับ เพื่อเลือกเขาก็จะ ใส่ค่าอะไรให้นะครับ เส้นเขาก็ ตัวที่ขาดหายไปนะครับเขาก็ ทำการเลือกให้ปกตินะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเช็คดูนะครับ เพื่อความละเอียดของตัวชิ้นงาน นะครับ เราก็คลิกนะครับ ให้ครบนะครับ ตัวที่ยังมีปัญหาอยู่ นะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ดู ความละเอียดนะครับ แล้วก็ทำการ เลือกนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ select นะครับ ไป invert เหมือนเดิม นะครับ จากนั้นก็ทำการกด delete นะครับ เราก็จะได้ไดคัตในส่วนที่ไม่ต้องการออก นะครับ ในส่วนที่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ จะทำการเก็บรายละเอียดอีกรอบนึง นะครับ ลบขึ้นมานะครับ แล้วก็ลบอีกรอบนึง เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ เราก็ ทำการ ปรับแก้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ ไซส์ที่ต้องการนะครับเราก็ตัวนี้จะเป็นตัว ไม้บรรทัดนะครับเราก็ เรียกโดยการใช้ Ctrl R นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวา นะครับเราก็ไปที่เลือกสามารถเลือกมาตราส่วนได้นะครับตัวนี้จะเป็นพิกเซลนะครับไปที่ Image นะครับ แล้วก็ไปที่ Canvas Size นะครับ เปลี่ยนขนาดนะครับขนาดที่ต้องการ 1,800 พิกเซลนะครับความกว้าง 1,500 พิกเซลนะครับ ความสูง 1,800 นะครับ ทำการโอเคนะครับ แล้วก็กด proceed นะครับ จากนั้นก็ Ctrl R นะครับ Ctrl T นะครับจากนั้นก็กด Alternate ค้างไว้นะครับทำการลาก นะครับ กด Zoom in นะครับ Ctrl Space Bar กด Shift เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นถ้าได้ตามต้องการก็กด Enter นะครับคราวนี้เราจะสร้าง Background นะครับไปที่ตัว Create New Layer นะครับคลิกแล้วก็จับ ลามาลายลากเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ให้ ตัว Background จะเป็นโทนสี ที่เราต้องการคือสีนี้นะครับในการเลือกสีนะครับเรากดตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกขึ้นมาก็จะขึ้นสีมาให้นะครับ อย่างที่เราต้องการนะครับ เราก็เปลี่ยนสีนะครับ สีหนึ่งก็กดนะครับปรับเลือกสีที่เราต้องการ นะครับจากนั้นก็กดโอเคนะครับในการเลือกการเรียนนะครับในการไล่สีนะครับกดชิปนะครับ แล้วก็คลิก นะครับค้างไว้ กดชิปขึ้นนะครับแล้วก็ลากขึ้น แล้วก็วางนะครับเราก็จะได้สีที่เราต้องการนะครับ ในการเลื่อนนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับทิศทางได้นะครับ แต่เราต้องการทิศทางบน จากล่างขึ้นบนนะครับ สีจาก เข้มไปอ่อนนะครับเมื่อได้แล้วนะครับ ทำการ ตกแต่งนะครับเอฟเฟกนะครับไปที่ Layer นะครับ Layer Style นะครับจากนั้นก็ไปที่ Drop Shadow นะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มนะครับมิตินะครับ คลิก Emboss นะครับ ให้มีความนูนเกิดขึ้น จากนั้นก็ไป Auto Glow นะครับขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเล่น ตัวเอฟเฟกอะไรขึ้นนะครับได้นะครับก็จะใส่ ต่างๆนะครับขึ้นมา อย่างที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับ เพิ่มเปลี่ยนสี ได้นะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แสงเราก็ต้องการเป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นเมื่อได้แล้วก็กดโอเคนะครับ คราวนี้เราก็ต้องการเหรียญที่จะมาวาง ด้านนี้นะครับ ก็ทำการเปิดไฟล์นะครับ ไปที่ภาพนะครับ ภาพที่เราได้มานะครับ background สีขาวนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้คำสั่ง select นะครับ แล้วก็ไปที่ subject ได้เลยนะครับ เขาก็จะเลือกให้ ได้เลยนะครับ เราก็ทำการ copy นะครับ edit copy นะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็นตัวคีย์บอร์ดเป็น ตัว Ctrl C นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ มาคลิกตรงตัวชิ้นงานที่เราสร้างไว้นะครับทำการ paste นะครับ Ctrl V นะครับก็จะมาวางตำแหน่งตรงกลางไว้ให้นะครับ ทำการย่อนะครับ Ctrl T นะครับ เพื่อ transform กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกลาก นะครับ เมื่อได้ อย่างที่ต้องการแล้วนะครับ กด Shift ล่างค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นก็เราก็ใช้ Effect เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Layer Style นะครับ ไปที่ Drop Shadow นะครับ เราก็คลิก Outer Glow นะครับ อาจจะลดเพิ่มค่าสีลงไปได้ นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ ไปที่ Emboss นะครับ เราก็ลองใส่ เอฟเฟกดูนะครับว่า เอฟเฟกที่เกิดขึ้นเป็นยังไง นะครับ แล้วก็คลิกเรื่อยๆ นะครับ อย่างต้องการนะครับ ตอนนี้เราต้องการ Outer Glow เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่ม มิติได้นะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนสีนะครับ จะใช้เป็น Olive Color นะครับ ก็จะขึ้นเป็นตารางให้ นะครับ เราก็ใช้เป็นตัวสีเหลือง นะครับ ค่อยลดตัว ลงอย่างนี้ได้นะครับ ไม่ได้ตามต้องการนะครับ ก็กดโอเคนะครับทำการปรับเลื่อนขนาดนะครับ หรือว่า ย่อให้เล็กลงนะครับ กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อน กดโอเค เลื่อนใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยดูนะครับ ว่าได้ตามต้องการหรือเปล่านะครับ จากนั้นเมื่อได้แล้วนะครับ ก็ทำการ เซฟนะครับ ก็จะเป็นรามา9 001 PSD นะครับ เราก็ทำการเซฟนะครับ จากนั้นก็ไปเปิดไฟล์ใน AI นะครับ เราก็ ทำการ เปิดไฟล์ภาพนะครับ ไฟล์ตัว Artwork ไว้นะครับ ภาพที่เราได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ในการปรับเปลี่ยนนะครับภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ในการเรียกไฟล์ภาพมาใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ Artwork เราก็จัดวางไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการ place นะครับ ไฟล์ภาพนะครับ แล้วก็คลิก นะครับมาวาง ไว้นะครับ จากนั้น Send to back นะครับ ตัว Align นะครับก็ไปเซตตัว Align to Artwork นะครับแล้วก็คลิก นะครับเลื่อน ขนาดที่ต้องการนะครับ เราก็เช็คดูนะครับ ความเรียบร้อย ถ้าเกิดว่า มีการปรับแก้นะครับเราก็ ไปคลิกใหม่นะครับกดชิปนะครับ เลือกทั้งคู่นะครับก็จะเลือก select ทั้งคู่ให้ Ctrl T นะครับ ทำการเลื่อนนะครับ ขนาดขึ้นไป นะครับจากนั้นก็กด S Ctrl S นะครับ กดคลิก Relink นะครับ อันนี้เราก็จะได้ สัดส่วน ใกล้เคียงอย่างที่ต้องการนะครับก็ทำการ เลื่อนนะครับ Artwork นะครับเมื่อได้ตามต้องการแล้วนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีนะครับเราก็คลิกตรงแถบนะครับ จากนั้นก็ใช้ตัว eyedropper นะครับ เลือกสีที่ต้องการนะครับเลือกได้เลยนะครับตัวสี นะครับเมื่อได้ตามต้องการแล้วนะครับก็ทำการเซฟงาน นะครับเราก็เซฟเป็น King Rama 9นะครับ001นะครับ ทำการเซฟ นะครับ ในการนำไปใช้ ภาพนะครับเราก็เปิด ตัวไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อตะกี้นะครับเราก็มาเปิดใน Photoshop นะครับทำการ Open นะครับ ค่าที่เราตั้งไว้นะครับ 1,500 1,800 นะครับก็ตรงตามที่ต้องการเปลี่ยนโหมดเป็น RGB นะครับจากนั้นก็ทำการคลิกโอเค นะครับเราก็จะได้งานที่ต้องการไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการ Flatten Image นะครับ ทำการ Ctrl Shift S นะครับกด Save นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ก็จะได้ King Rama 9 001 JPEG ไว้สำหรับส่ง ไฟล์เพื่อนำไปโพสต์นะครับ ก็จะได้งาน แบนเนอร์ประมาณนี้นะครับ ก็ จบการ เทคนิคนะครับ แล้วก็วิธีการไดคัท แล้วก็รีทัชภาพนะครับ เพื่อใช้ในการออกแบบแบนเนอร์เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ